ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องก็ เดินทาง มาเล่นนำพี่นางเพิ่นพี่น้องอยู่หน้าอยู่บ้านเพิ่นนี่แหละ ก็ แวะมาเล่นนำลูกๆช่างลี้พี่น้อง มาเบิ่งข้าวหน้าเพิ่นนี่แหละสุกนะบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเกี่ยวซอยเนาะ ไปพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะ อ๋อพี่น้องเขาหน้าเพิ่น ถือว่า เขียวงามเลยเด้อพี่น้อง ถึกอีหลีพี่น้องผม เขียวงามหมดเลย ไปเดินไปเล่นบ้านหน้าเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่เด้อพี่น้อง มาแบบ บ่ได้บอกนะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นน่าจะอยู่เรือนบ่พี่นาง วันอาทิตย์เนี่ยพี่น้องมื้อนี้ แม่นบ่ วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะ อ่าสั่งเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อบ่ตดบ่ได้มานานเลยเด้อพี่น้องนานพอสมควรเลย จักเดือนแล้ววะสี่เดือนห้าเดือนแล้วบ่ ตั้งแต่พุ่นแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้มาจักเทื่อ จนข้าวเพิ่นสิสุกเลยพี่น้องพี่นางเพิ่นว่าข้าวสิสุกแล้วมาเกี่ยวซอยให้เด้อว่ะ <laughs> เลยแวะมาเล่นนำนิดนึงพี่น้อง ปาดข้าวเป็นหมากหมดเลย โอ้ เป็นหมากหมดเลยเด้อพี่น้อง มีคนอยู่บ่เนาะคือเงียบเนาะพี่น้องมื้อนี้ ตีบ่โตดมานี่ห้วยเตาเอ็ดแลนมา ต้อนนะได้อพี่น้องต้อนรับเด้อ แต่บ่มีไผอยู่เด้อนี่ โอ้คนอยู่ฟูกันหมดพี่น้องเอ้ยอยู่หรือบ่เนาะ ตัวทักมาหาเด้อพี่น้องว่าเพิ่น เบิ่ง สีดา <laughs> ไปใช้กันหมดเลยเนาะตาดอง
ออกไปชิโน่เลย
ไปชโนอีกแล้ว
อืม
อ้าวไปตอนใดอีกบัดนี้
บ่ได้โทรหาเขาบ่จ้ะ
บ่เพิ่นบ่รับจ้ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเมื่อบ้านบ่
บ่ไปชิโน่ซื้อรถให้เด็กน้อย
อืมไปซื้อรถ
อืมซื้อรถถีบให้เด็กน้อย
ตาดองมันอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่ผู้เดียวบ่ดีไปตลาดเบิด
ไปเมื่อเลยบ่
ไปบ่เลยเต็มรถไถ
อืมเต็มรถไถเลย
ซื้อรถไถไปเออ
<laughs> ไปทางไหนน่ะคือมาทางพี่บ่เห็นในตาดองเอ้ย
พวกเขาไปทางน้องน้อย
อืมไปทางพุ่นบ่
อืม
โอ้พี่น้องเพิ่นบ่อยู่เนาะ
แล้วก็มาแล้ว ไปเช้าพุ่น
ไป ไปแต่เช้าบ่
เออ
อืม
ตะกี้ว่า วาลี่สิขับรถจักรเมียให้แต่ไปรถไถนำกัน
<laughs> ไปรถไถนำกันบ่
อืม
อ๋อ ไปแต่เช้าพุ่นเด้เนาะ
ไปแปดโมงพุ่น
แปดโมงนี่ก็สิบโมงเออสิบเอ็ดโมงแล้วนี่
ใกล้สิฮอดจักใกล้สิมาแล้วจัก
ใกล้สิมาแล้วบ่
อืม
ว้าโทรโทรหาพี่นางเพิ่นบ่รับพี่นางหนึ่ง <laughs> เพิ่นปิดเพิ่นปิดเน็ตอะนะแบบนี้ครับ
อืม
เลยว่าอยู่หน้าบ่เนาะวันนี้
ไปสิโนไปซื้อรถให้เด็กน้อย
อืม ซื้อให้ไผตาเอ็ดบ่
เอ็ด ชื่อชื่อวัดชามคนเลย
ปอซื้อสามคันเลย
<laughs>
ปอ <laughs> รถถีบบ่
แล้วถีบนี่แล้ว
อืม
ถีบน้อย
อืม
ซื้อฝากเงินมาให้ซื้อรถถีบให้
ซื้อรถถีบพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นยังบ่ได้มาเนาะ
ยัง
ก็น่าจะมาเนาะจักหน่อยเนาะ
แล้วก็มาแล้ว
เดี๋ยวย่างเล่นถ่าเพิ่นก่อนพี่น้องแถวนี้เนาะ โอ้เขาเป็นหมากเหมือนเนาะตาดองเนาะ
อืมแล้วก็เริ่ม
เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย อีกสักสองเดือนเดือนปลายก็ได้เกี่ยวเนาะ เบิ่งนี่
อีกประมาณเดือนหน้านะ
เดือนหน้าเนี่ย
ปลายมือ
อืม โอ้สั่งลี่เพิ่นบ่ไปเฮ็ดงานนะมื้อนี้เนาะ
ก็หยุดมาเลย
หยุดมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมพอแล้วติดต่อหาไผเพิ่นก็บ่รับมานี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกมาข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย
ออกตลาด
อืมตลาดซิโนพุ่นติเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อ
ซื้อรถ จักรยานให้เล็กน้อย
อ๋อ เต็มรถไถเลยเนาะ <laughs> สิสิมาพี่อีกบ่หรือว่าสิเมื่อเฮือนพุ่นแล้วบัดนี้
ไถเลย มือเอื้อนพุ่นแล้ว
อ๋อ
ใช้เล่งของจอดปะอยู่บ้าน
อืม
นี่แหละเมื่อถาเขาอยู่เฮือนนี่ก็มาสิเมื่อคือกัน
สิเมื่อได้นี่บ่
เล็กน้อยพุ่นแล้ว
จักหน่อยเนาะ แวะมาเล่นพี่น้องเอ้ยอยู่ว่างๆมื้อนี้ก็เลย เล่นน้ำสั่งลี่ลูกๆเพิ่นบ่ได้มาดนแหละ เป็นจักสิจักเดือนแล้วนะดองเนาะบ่ได้มาเนาะ <laughs> บ่เห็นเดินแหละ
อืมอืมไปเติงแล้ว ไว้นี่ก็ได้มาผู้เดียว
มาเดียว
เอามาใหญ่งัว
ใหญ่งัว เรายังก็ตะดองอ่ะนะ
ตอกมัดเข่านี่แหล้ว
ต่อมัดเข่าบ่
อืม
อ๋อ เขตนี้พ้นตกอยู่บ่ดอง
ตกอยู่แต่เช้าผู้ก็ได้
ตกแต่เช้าพู
อืม
อืมอยู่บ้านตกเมื่อคืน
ว่าได้ตกคืนนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้ากระตกแต่เช้าเนี่ยบ่แห้งหรอก
อืมมามาใช่นี่ มาเป็นตาแพงเถอะเนาะ บ่มีจักโตบ่ต้องมาเตี้ยไปนี่ อย่าเอามือเลี้ยงดินี่
ยัง มันอยู่เลยได้เลย
ได้ลูกให้เด้ออย่าเอาแต่เพิ่นมาเลี้ยงจักโตหนึ่งตัวเตี้ยๆนี่เป็นตาแพงเด้อพี่น้องเอ้ย อืมมาตอนนั้นยังบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะใหญ่เลย
อืมในลูกเลยด้วยฮะ
ได้ลูกแล้วบ่นี่
อันนี้ฮะใหญ่เลย ลูกตัวเตี้ย
อันนี้บ่ลูกเพิ่น
ตัวนี้สูงสองโตเลยเตี้ยเอาไปเบิดแล้ว
เอาไปหมดเลย
มันบ่ได้รอบใหม่
อืม ดองเพิ่นว่าเพิ่งเทื่อเขามาเขาสิอยู่บ้านเด้อพี่นางเพิ่นน่าสิน่าจะอยู่บ้านเนาะ ถ้าเพิ่นมาเพิ่นน่าจะอยู่บ้านพุ่นละเพราะว่าเพิ่นไปแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องไปเซโน ไปตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นบ่แปดโมงเนาะ
แปดโมง
ก็แล่นรถนี่ชั่วโมงหนึ่งฮอดบ่รถไถกว่าบ่
โอ้ยมันก็ฮอดแล้วชั่วโมงหนึ่ง
แล่นรถชั่วโมงหนึ่งเนาะ มาทางนี้บ่เห็นพี่น้อง บ่ตรวจมาทางนี้ บ่เพิ่นออกไปทางพี่เนาะ
ไปทางนี้แหละทางไปคุมหลายว่ะไปทางพุทธ
อืมพี่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยเดินทางไปทางพี่ก็เลยบ่เจอกัน ประสบกับพี่นางเพิ่นบ่ได้เปิดเน็ตแน่ ก็อีกบ่โดนเนาะบ่โตดมาก็ถือว่า จนสิฮอดสิบเอ็ดโมงเลยเด้อพี่น้องอันนี้ก็สามชั่วโมงจนว่าเพิ่นก็เดินทางมาฮอดบ้านเลย บ่โตก็มาก็นอนเล่นเว้ากับ พ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฒ่าสังลี่เนาะ <laughs> เคยเพิ่นนั่นแหละดองเพิ่น อ่าเพิ่นมาเถียงนาพี่น้องเอ้ย เพิ่น มาเนาะ
เห็นกูมามันมึกงัว
แต่ มาเบิ่งงัว ส่วนสังลี่กับลูกๆเพิ่นน่ะไปเซโนเด้อพี่น้องก็ ไปซื้อจักรยานเนาะสามคันพี่น้อง ก็ เลยบ่ได้เจอกันเดินคนละเส้นแหละบ่ต้นมาเส้นนั้นเพิ่นมาเส้นนี้แบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าทางตัวนี้มันเป็นขุมเนาะ
อืม
รถใหญ่ไปยากถ้าว่ารถสี่ล้อสามล้อ รถสองล้อแล้วไปสบายอยู่พี่น้อง <coughs> เอ้า ถ้าเพิ่นมาพู้นแหล้วพี่น้องจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ ยังบ่ฮู้พี่น้องว่ามันสิมาตอนไหน
มาแล้ว ยังเริ่ม
ป๊าเขตนี่พี่น้องน้ำท่วมมาเลยได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ขึ้นฮอดพู้ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องบ่าวโตดก็ สิเดินทางไปเล่นนำ ป้าเพิ่นก็เด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านสังลี่พุ่นแหละ มีพี่น้องป้าผู้เพิ่นมาเล่นนำบ่าวโตดนั่นแหละ มื้อหน้าก็บ่าวโตดก็ถ่ายคลิปอยู่เด้อพี่น้องป้าเพิ่นมาที่ว่า ไปเล่นในเฮือนในเฮือนนั่นแหละ ที่ว่าเพิ่นมากับหมู่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับสังลี่พี่น้อง เดี๋ยวแวะไปเล่นนำป้าเพิ่น เผื่อรอ เล่นนำลูกสังลี่แหละเผื่อเพิ่นสิมาเนาะ ก็ตามที่โทรไปหาเมื่อกี้นี่ถือว่า นานพอสมควรเด้อพี่น้อง เผื่อสังลี่เพิ่นสิมา ถือว่า นานอยู่ เพิ่นคือแบบ ซื้อจักรยานให้ลูกเพิ่น ไปหมดครอบครัวเลยพี่น้อง ก็เลยว่า มาซ่าแหน่เพิ่นขับรถไถไป บ่ได้ขับรถอันนั้น บ่ได้ขับซาเล้งเพิ่นไปอะไรพี่น้องครับ รถไถ ถือว่าใช้เวลานานเด้อพี่น้องเพื่อสิฮอด ไปเล่นนำป้าเพิ่นก่อนจั่งเมื่อเนาะ โอ้ย โอ้ เป็นตาย้านเลยเนาะเส้นนี้ อ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดกะสิขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง ก็คือบ่าวโตดมาเมื่อกี้นี่ก็ได้ไปแวะเล่นนั่นแหละแต่บ่สังลีเพิ่นไปเซโนเนาะ ซื้อรถให้ลูกเพิ่น แล้วก็ไปเล่นนำลูกเพิ่นนั่นแหละเหลือผู้หนึ่งเพิ่นไว้ในเฮือนน้องปุยปุ้ยเพิ่นบ่ได้ไปนำพี่น้อง แล้วก็ไปแวะเล่นนำ ป้าเพิ่นเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี้เนาะก็คืออยู่ในนั้นแหละป้าเพิ่น ก็บ่ได้ถ่ายคลิปสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายเพิ่นอายแหละป้า อันนั้นได้ก็ขอตัวลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องนะได้ก็ พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าสังลี่มาผู้ใดจังสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังนานมากอะบ่าวโตดก็สิเมื่อก่อนเด้อพี่น้องตกลัดทางเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกลัดทางแล้วสิอันตรายเนาะ เอา ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี